สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องให้ฟังเฉยๆนะครับ แหมมากับบรรยากาศฝนตก ร้องเพลงอะไรกันดีครับ เอาง่ายๆเลยดีกว่า เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับ ความหมายของเพลงนี้ผมขออนุญาตมาคุยกันก่อนแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวจะ ร่ายยาวให้ฟังว่ามันเรื่องราวอะไรยังไงแบบไหน คืนนี้อาจจะ ลงดึกไปสักนิดนึงนะครับ ประมาณสักสามทุ่ม เพราะว่าผมยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จ คลิปนี้น่าจะได้ดูประมาณสามทุ่มเลยนะครับ อ่ะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้านี่เป็นการเขียนเนื้อเพลงของผมเอง เพียงเพราะว่า น้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองเป็นลูกน้อง แต่ก็ไม่ได้รับความยุติธรรมบางส่วน ในอดีตนะครับ แต่ตอนนี้ความยุติธรรมตรงนั้นผมไม่สนใจแล้วครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมก็ รอฟังเพลงอยู่ ผมคิดอย่างนั้นนะ ยัง ไงก็มาเริ่มต้นฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับ ชื่อเพลงว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า เขาว่าสายฝน หล่นทำให้เย็นชุ่มช่ำ ใครโดนประจำมันทำให้สุขอยู่ทุกครา หากมาไม่ถึง ซึ่งความสุขที่เคยมีมา ความเศร้านำพาน้ำตามาโดยไม่รู้ตัว ก่อนฝนเคยตกโดนตัวเปียกไปทั่วจนชุ่มช่ำบัดนี้เราคงมีกรรมจึงทำให้ฝนเลื่อนลอยออกไป ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแม้อยู่ชายคาเดียวกัน สิ่งที่เกิดกับฉัน อยากรู้มันคืออะไร ก่อนเคยมีความสำคัญตอนนี้มันเริ่มจางหาย ไม่นานก็หมดความหมาย สุดท้ายก็กลายเป็นคนไร้ค่า เมื่อฝนเคยตกโดนตัวเปียกไปทั่วจนชุ่มช่ำ ความสุขมันทำให้จำเรื่องราวดีๆแต่ฝนที่เคยตกมา กลับมาลายหายลงทุกที เรื่องราวต่อจากนี้ ก็ยังไม่มีคำอธิบาย ก่อนฝนเคยตกโดนตัวเปียกไปทั่วจนชุ่มช่ำบัดนี้เราคงมีกรรมจึงทำให้ฝนเลื่อนลอยออกไป ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแม้อยู่ชายคาเดียวกัน สิ่งที่เกิดกับฉันอยากรู้มันคืออะไร ก่อนเคยมีความสำคัญตอนนี้มันเริ่มจางหายไม่นานก็หมดความหมายโว้โว้สุดท้ายก็กลายเป็นคนไร้ค่า ก่อนฝนเคยตกโดนตัวเปียกไปทั่วจนชุ่มช่ำบัดนี้เราคงมีกรรมจึงทำให้ฝนเลื่อนลอยออกไป ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแม้อยู่ชายคาเดียวกัน สิ่งที่เกิดกับฉัน อยากรู้มันคืออะไร ก่อนเคยมีความสำคัญตอนนี้มันเริ่มจางหายไม่นานก็หมดความหมายโว้โว้ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแม้อยู่ชายคาเดียวกัน สิ่งที่เกิดกับฉัน อยากรู้มันคืออะไร ก่อนเคยมีความสำคัญตอนนี้มันเริ่มจางหาย ไม่นานก็หมดความหมาย โว้โว้สุดท้ายก็กลายเป็นคนไร้ค่า ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อเพลงว่า ฝนตกไม่ทั่วฟ้า เพลงที่ตัดพ้อต่อว่าเจ้านายได้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเจ้านายจะไม่เข้าใจก็ช่างมันไปเถอะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องให้ฟังเฉยๆ ถ้าใครผ่านมาเจอคลิปวิดีโอของช่องนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเพลงเพราะหรือไม่เพราะหรือว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เจ้าของช่องกำลังเดินทางไปทำธุระส่วนตัวนะครับ แหม คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะ on air ในเวลาประมาณสามทุ่มแหละครับวันนี้คงจะต้องเลื่อนเวลาออกไปประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ เพราะว่าน่าจะไม่ทันในเวลาสองทุ่มนะครับ แต่วันต่อๆไปเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบช่อง YouTube ช่องนี้นะครับก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องให้ฟังเฉยๆโอเคครับยาวมาพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้เนาะผมขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าตัวเองลงเหมือนเดิม ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมนะครับ ทักมาใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อช่องให้คุณไปดู เห็นหน้าผมฉ่ำมากเลยถ้าคุณยังไม่เคยดูนะ โอเคนะครับก็ยาวมามากพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับพบกันใหม่เพลงต่อไปในวันรุ่งขึ้น จะเป็นเพลงอะไรผมยังไม่รู้แต่คลิปนี้แน่นอนแล้วประมาณสองทุ่มคงไม่ทันต้องสามทุ่มนะครับ รอชมกันได้ครับ เลทไปชั่วโมงนึงก็ต้องกราบขออภัยคนที่รอดูอยู่นะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปต่อไปเพลงต่อไปเพลงหน้าสำหรับเพลงนี้คลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ